วัสดีค่ะ คลิปนี้กุลจะมาแบ่งปันนะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากที่กุลเคยทำสวนฝรั่งมานะคะ มาดูฝรั่งพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งในสวนของกุลนะคะ ฝรั่งพันธุ์แป้นสีทอง มาดูผิวกันนะคะว่าเขาสวยไหม นี่ค่ะ นี่เป็นฝรั่งพันธุ์แป้นสีทองนะคะ รุ่นนี้ก็คือแก่เก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกวันสองวันกุลก็จะเก็บออกจำหน่ายแล้วนะคะ นี่ ฝรั่งพันธุ์นี้นะคะ เขาจะมีรสชาติที่หวาน กรอบนุ่มนะคะ และไอ้ความหวานของเขานี่แหละค่ะ ที่ทำให้เขาเกิดเชื้อราเยอะมากนะคะ พอกุลมาใช้ไอ้ตัวเชื้อ BS ที่กุลได้ทำคลิปให้เพื่อนๆชาวสวนฝรั่งดูนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ย มันก็ตอบโจทย์ได้ค่ะ คือผิวเขาจะสวย เชื้อราก็จะไม่มีนะคะ เปอร์เซ็นต์การเป็นเชื้อรานี่คือลดลงอย่างมากเลยนะคะ ในบรรดาฝรั่งที่สวนกุลนะคะ ที่กุลทำมาก็หลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งจ้วน ทั้งเฟิ่น ทั้งหงเป่าสือ อะไรอีกอะ หวานพิรุณ กิมจูนะคะ ฝรั่งที่เป็นเชื้อราเยอะมากที่สุดก็คือพันธุ์แป้นสีทอง เชื้อราเขาจะชอบมาก เพราะเขามีรสหวานจัดนะคะ ตามความรู้สึกของกุลนะคะ แต่สวนอื่นกุลไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่คือตามที่ว่ากุลเคยทำสวนฝรั่งมา ก็คือเอาความจริงมาพูดกันนี่แหละค่ะนะคะ เนี่ยหลังจากที่กุลใช้เชื้อ BS ฉีดก่อนห่อนะคะ ที่กุลทำคลิปให้ดูคราวที่แล้ว ที่เอาแปรงขัดก้นมันเห็นไหมคะ สะอาด เนี่ยกัดก้นกัดหัวเนี่ยแปรงมันก็จะสะอาด ไอ้พวกเพลี้ยมันก็ไม่เข้าไปอยู่นะคะ แล้วก็เชื้อรานะคะ เราฉีดเชื้อ BS ก่อนห่อ มันก็โอเคนะคะ ตอบโจทย์ได้ กุลจะให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่จุดเล็กๆนี่นะคะ นี่คือก่อกำเนิดของเชื้อรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ฉีดเชื้อไอ BS จุลินทรีย์ชีวภาพตัวนั้นไปป้องกันไว้ ไอตัวเนี้ยนะคะ มันสามารถแพร่กระจายได้นะคะ เนี่ยกลายเป็นเชื้อราที่ลุกลาม อันนี้คือมันคุมอยู่นะคะ จัดว่าคุมอยู่ค่ะนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีๆ หรือว่าอะไรดีๆ กุลก็จะมาคอยแบ่งปันให้เพื่อนๆชาวสวนฝรั่งเรื่อยๆนะคะ ติดตามไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ